ก็น้องๆหนูๆคนไหนที่อายุต่ำกว่าแปดร้อยล้านปีก็ควรได้รับคำแนะนำนะครับ เออ ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็ดขาดนะดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะ เออบ๊ายบายเย้
อ่ะโอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะเออวันนี้ก็อยู่กับผมนะช่องคันซ็อคฮีนะเพื่อนใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์ก็กด subscribe ให้ผมหน่อยละกันนะวันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลา bonus time นะเพื่อน <coughs> bonus time ก็คือกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนะและก็ยังมีเพื่อนๆในกลุ่มคอยแชร์เกมแตกมาให้เราดูหลากหลายเกมเลยอ๋อใครสนใจเข้ากลุ่ม bonus time ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะเพื่อนเออวันนี้ก็จะมาเล่น Mahjong Way สองอีกเช่นเคยตามเพื่อนๆในกลุ่ม bonus time มาแหละนะเออก็วันนี้ก็ทุนมาแค่เจ็ดสิบหกบาทนะ เออเออวันนี้ก็ เวลา bonus time นะ เออก็ อ่ะก็ เดี๋ยวก็มาเริ่มที่ bet สองกันแล้วกันนะเพื่อน bet สองนะมาถึงก็ปั่นเองไปก่อนนะเพื่อนเรื่อยๆไปนะเพื่อนอ่ะมาเอ้ยโอ้โหแล้ว bet สองเพื่อน มือลั่นเมื่อกี้มือลั่นนะเพื่อนเออ ก็เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาแล้วกดไลค์ก็กด subscribe หน่อยนะเพื่อนเออก็ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะเพื่อนก็ นะนี่นะเพื่อนเออโอเคโอเคนะเพื่อนโอเค ก็ตามนั้น ก็ใครสนใจเข้ากลุ่ม bonus time ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะเพื่อนและวายมาสองตัวดอกนี้ยังไงสวยงามห้าบาทเข้ามาแล้ววายหนึ่งตัวสวยงามครับพี่น้องมาเลยครับพี่น้องเออนะเพื่อน อยากได้ เออแลบลิ้นปิ้นตาไปเลยนะ เออมาหน่อย เออและเหลือห้าสิบกว่าบาทแล้วเพื่อนเออว่ายังไงวันนี้ว่าทางไหนนะ จะได้หรือเปล่านะวันนี้เออจะบวกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแอะ มาหน่อยเฮ้ย เฮ้ย ใจกูต้องเติมอีกรอบเลยนะเออขี้เกียจรอเพื่อนนาดอกนี้โอ้โหสิบแปดบาทครับพี่น้องเออสวยงามแล้วดอกนี้ไงบึ้มเข้ามาอีกสามบาทแล้ววายสองตัวดอกนี้เป็นไง สิบเอ็ดบาทเข้ามาแล้วจ้า เออขอปรับแอร์นิดนึงนะเพื่อนๆเออร้อนนะและดอกโอ้โห มาจ้ะ มาได้นะเพื่อน มาได้นะเออดอกนี้เท่าไหร่ห้าสิบสี่บาทนะจ๊ะเออโอ้โหสุดยอด สุดยอดไปเลยนะเพื่อนและไม้หนึ่งตอน ไม้สองตอนและไม้ บึ้มโอ้โห ก็วัดใจกดกันไปเลยสิครับน้องๆเอ้ยอย่าไปหวั่นนะเพื่อน อ่ะ ก็อย่าพลาดหนึ่งนะเพื่อน แป๊บหนึ่งนะเออ มาหน่อย โอ้โหสวยงาม เฮ้ยเอ้ยแล้วยังไงจะ combo อย่างนี้ combo อย่างนี้ฟรีเข้าหรือเปล่าต้องเข้าเลยแหละสาธุนะโมนะโม โอ้โห มันไม่เข้าอ่ะ มันไม่เข้าไงเหรอเพื่อนดอกนี้สี่สิบสามบาทนะเพื่อนเออวันนี้ผมก็เล่นตามกลุ่มโบนัสทามาเลยนะเออ มาเพื่อนก็เดี๋ยวเราเริ่ม กำไรมานิดหน่อยแล้วนะเออก็เป็นสามไปเลยนะสักห้าสิบหมุนอย่าไปเปิดเทอร์โบแล้วกันนะเออ แล้วฟรีจะเข้าอีกหรือเปล่านะโอ้โหและเข้ากันไปเรียบร้อยนะเพื่อนเออโอ้โหเป็นไงสุดยอดไหมนะ สุดยอดไหมล่ะเพื่อนก็ได้เรื่องอยู่นะเออเวลาโบนัสไทม์นั้นเพื่อน ทุนแค่เจ็ดสิบหกบาทก็เล่นได้เหมือนกันนะและเข้าฟรีอีกต่างหากแต่ไม่รู้ว่าจะแจกเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันนะเพื่อนและดอกนี้มาสามบาทแล้ววายโอ้โหมาดีอยู่เพื่อน มาดีอยู่นะเออใครที่ชื่นชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วกันนะเพื่อนและสี่สิบสองบาทแล้วยังไงต่อ เบิ้มเข้ามาดิ เบิ้มเออเหอสวยงามหกบาทเข้ามาแล้วและยังไงต่อเก้าบาทมาอีกสองโบอือ สุดยอดเพื่อนได้เรื่องอยู่นะเออก็ไม่ได้อวยอะไรงั้นแต่ก็มันจากประสบการณ์ที่ผมบวกมานะเพื่อนเออ ก็เพื่อนๆคนไหนที่สนใจเข้ากลุ่มวัฒนธรรมนะก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะก็จะเพิ่มอัตราการแตกของแต่ละเกมแล้วก็ยังมีเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมด้วยและก็เวลานั้นเพื่อนเออแล้วก็ยังมีเพื่อนในกลุ่มเวลาเขาแตกนะเขาก็จะส่งมาในคลิปเอ้ยมาในกลุ่มเรานะเพื่อนเออใครอยากเป็น ครอบครัวเดียวกันก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะก็ลองทักมาถามเขาดูนะเพื่อนเออ และยังไงดอกนี้เหลือสี่หมุนเบิ้มเข้ามาโอ้โห จะถึงร้อยจะถึงร้อยโอ้โหถึงร้อยครับพี่น้องสิบสามบาทเข้ามาแล้วเออเขาได้เรื่องอยู่นะเพื่อนแล้วมาอีกสามหมุนยังไงดอกนี้เบิ้มเข้ามา เฮ้ยเออมาอีกสามบาทแล้วดอกนี้ไงวายสองตัวสิบสี่บาทเข้ามาแล้วและอือแม่ทำไมมันมันไม่ตอบแบบว่าแบบอยากแบบว่าสะใจอะวันนี้ยังไงอ่ะเอ้ยแล้วหมุนสุดท้ายเป็นไงมาต่อหมุนสุดท้ายยังไม่ว่าวนะเพื่อนเออว่าวก็เสร็จไปแล้วฮั่นแน่หยอกเล่นหยอกเล่นอ๋อและได้มาเท่าไหร่เข้าฟรีดอกนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะเออ ก็ได้เรื่องอยู่กำไรมาสองร้อยกว่าบาทแล้วนะเออก็ทุนมาแค่เจ็ดสิบหกบาทเท่านั้นเองนะเพื่อนเออก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะถือว่าใช้ได้อยู่นะก็ไม่ได้หวั่นไม่ได้หวั่นอะไรกันอยู่แล้วสเปเดลกระกุ๊กกระกิ๊กนะเพื่อนเออและดอกนี้ไงเข้าฟรีหรือเปล่าเข้าฟรีต่อเนื่องอีกหรือเปล่าโอ้โหไม่เข้าเอ้ยแต่ยังมีลุ้นเพื่อนยังไงดอกนี้ยังมีลุ้นนะครับพี่น้องเออมาหน่อยมาหน่อยนิดนิดนิดหน่อยโอ้และดอกนี้สี่สิบห้าบาทพี่น้อง โอ้โห สุดยอดเพื่อนๆสุดยอดไปเลยหกสิบแปดบาทครับพี่น้องเออโอ้โห มาว่ะแม่งมาว่ะเพื่อนมาดิมาดิครับมาดิครับโอ้โหขอเปิดเทอร์โบเลยละกันไม่ไหวแล้วนะเทคนิคนี้ผมไม่ไหวแล้วต้องเปิดเทอร์โบแล้วนะเพื่อนเออแม่งเครื่องกำลังติดนะเพื่อน ก็เพื่อนๆคนไหนที่ชมคลิปผมอยู่ก็กดไลค์กด subscribe หน่อยนะก็อย่าข้ามแม้แต่วินาทีเดียวเลยนะเพื่อนเออ และดอกนี้มาอีกสามสิบหกบาทแล้วโอ้โห สุดยอดสะใจดิมันต้องสะใจดอกนี้เออหน้าจีนเต็มกระดานนั้นเพื่อนดอกนี้ได้มาเท่าไหร่นะโอ้โหหนึ่งร้อยห้าสิบสองบาทเพื่อนเอ้ยเป็นไงอ่ะก็ถ้าเกิดน้องๆหนูๆที่ดูอยู่อายุต่ำสิบแปดร้อยล้านปีก็ควรได้รับการแนะนำนะ เออสิบแปดต่ำกว่าสิบแปดนะห้ามดูเอ้ยก็ดูได้แต่ดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะพี่ไม่แนะนำไม่เล่นหรือทำตามเป็นเด็ดขาดนะโอเคหรือเปล่านะก็เรายังหาตังเองไม่ได้นะเพื่อนก็ อย่าเดือดร้อนใครเลยแล้วดอกนี้มาโอ้โหสุดยอดนะเพื่อนและมาต่อเรื่อยๆหรือเปล่าโอ้โหสามขีดไอ้สามกลมไม่มาแถวสามมาเฮ้ยเออแล้วดอกนี้ได้มาหกสิบเจ็ดบาทเช่นเคยเพื่อนโหถ้าเกิดสามกลมมานี่สามสุดยอดเลยนะเออ ได้เรื่องเลยนะเพื่อนแล้วมาต่อมาต่อและกำไรตอนนี้มาสี่ร้อยกว่าบาทแล้วยังไงวายสองตัวมาดิมาต่อเรื่อยๆดิน้องๆมาดิน้องๆเออใครที่อยากผมเล่นเกมอะไรทุนเท่าไหร่นะ bet เท่าไหร่ก็ลองขอเข้ามาดูได้นะถ้าเกิดใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรนะหรืออยากให้ดูอะไร นะก็อุ้ยแล้วดอกนี้มาสองร้อยสี่สิบเจ็ดสิบบาทโอ้ เพื่อนๆมึงมาได้ว่ะ ทุนเจ็ดสิบหกเวลาตามโบนัสไทม์ก็ลิงก์ได้เออก็เล่นได้เหมือนกันนะเพื่อนเออโอ้โหใครอยากเข้ากลุ่มโบนัสไทม์อยากรู้เปอร์เซ็นต์การแตกก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะก่อนที่เราจะมาเล่นเกมจริงๆเนี่ยเราก็เข้าไปดูกลุ่มโบนัสไทม์ก่อนว่าเกมไหนแตกนะเกมไหนมาดีนั้นเพื่อนเออหรือถามเพื่อนในกลุ่มก็ได้นะเพื่อนว่าเกมไหนแตกเกมไหนมาดีนะเพื่อนและดอกนี้ได้มาสามร้อยหกสิบแปดบาทนะเพื่อน และตอนนี้กำไรมาแปดร้อยกว่าบาทแล้ว เอาทุนมาแค่เจ็ดสิบหกบาทเท่านั้นเองมาขอกระโดดเป็น bet สิบเลยละกันนะขอสักสามสิบหมุนไปเพื่อน ขอสักสามสิบหมุนแต่เปิดเทอร์โบเหมือนเดิมนะเพื่อนเทคนิคนี้ลองเอาไปใช้กันดูได้คือแบบเปิดเทอร์โบอ่ะผมชอบมากและมันดังอย่างนี้นี่ไงมันแตกดีอย่างนี้นี่ไงผมถึงเปิดอ่ะเพื่อนเออผมถึงเปิดมาโอ้โหและดอกนี้มาหนึ่งพันบาทโอ้ โอ้ my god เพื่อนโอ้ my god ไปเลยนะเพื่อนโอ้โหดอกนี้ ปัง โอ้โหพันเท่าไหร่วะเนี่ย พันเท่าไหร่วะเนี่ยหรู สี่ร้อยบาทห้าร้อยบาทหรือเปล่าโอ้โหเข้ามาแล้วยังไงต่อยังไงต่อโอ้โหยังไงต่อครับน้องๆเบิ้มเข้ามา หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเอ็ดบาท ทุนเจ็ดสิบหกก็เล่นได้เหมือนกันนะครับเนี่ยเออมาได้อยู่นะเพื่อนเออแล้วดอกนี้ไงเบิ้มมาหรือเปล่าโอ้โห กำไรมาสองเอ้ยหนึ่งพันเก้าร้อยกว่าบาทแล้วนะก็ถือว่าสุดนะเพื่อนเออ มาต่อเออโห ก็เพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปผมหรือที่ดูอยู่ก็กดไลค์ก็กด subscribe กดแชร์ผมหน่อยแล้วกันนะเพื่อนก็ขอขอบคุณนะตรงนี้ด้วยนะถ้าผมพูดคำหยาบ <coughs> เยอะเกินไปหรือว่าพูดไม่เข้าหูใครหรือพูดผิดทุกประการใดก็ขอโทษนะตรงนี้ด้วยนะเพื่อนเออก็ให้อภัยผมเถอะนะน้องๆ จุ๊บๆนะเพื่อนเออ ก็ตามนั้นนะใครที่อยากเล่น แต่ง่ายแต่ดีผมก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์นั้นเพื่อนเออ และตอนนี้กำไรมา สองพัน กว่าบาทแล้วนะ สะใจไปดีลองงี้เออสะใจไปดีโอ้โหเบ็ดสิบ สามร้อยแปดสิบบาทครับพี่น้องเออโอ้โห สุดยอด แล้วก็จบกันไปที่เรียบร้อยนะแล้วก็ได้กำไรมา สองพันสามร้อย กว่าบาทนะเพื่อนเออ ก็ เออเบ็ดสิบอยู่ก็เดี๋ยวดูแป๊บนึงดูเทคนิคแป๊บนึงนะเพื่อนเออนะ อ่าเดี๋ยวก็ ปิดเทอร์โบนะเพื่อนแล้วก็สิบหมุน สิบหมุนนะเพื่อนเออเทคนิคนี้ตามโบนัสไทม์นะ แล้วยังไงมันไม่มาเหรอ มันไม่มาหน่อยเหรอเหรออ๋อ ก็ไม่มานะเพื่อนเออก็เดี๋ยวขอกดเศษสี่สิบเอ็ดบาทนี้แล้วกันนะหนึ่งขอเปิดเทอร์โบหน่อย กดทิ้งไปเลยเพื่อนอย่าไปหวั่นกดทิ้งไปเลยสี่สิบบาทเองนะเออเอาทุนมาเจ็ดสิบหกบาทก็ได้กำไรมา สองพัน กว่าบาทแล้วนะ และมันยังมาอีกเหรอ เอองั้น หนึ่งสองอุ๊ยมันยังมาต่อเรื่อย มายังไงมายังไงมายาฮูมายา มายาฮู เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆคนไหนที่บวกกันเข้ามาก็บอกกันมาหน่อยนะเออเดี๋ยวก็ ก็ถือว่าสุดยอดนะเพื่อนถ้าเกิดใครก็คอมเมนต์บอกกันมาหน่อยนะเพื่อนคิดถึงหรือเปล่านะคอมเมนต์เงียบมากโอ้ยยังมาโอ้ กูกดทิ้งอะนี่กดใส่ทิ้งอะนี่เพื่อน มันยังหลงเหลืออยู่หรอ เฮ้ย อามายาฮู อามายาฮา อามายาฮูฮู มาดิสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท กดทิ้งไปเฉยมาหนึ่ง ได้สามไปสุดท้ายเออโอ้โห มายาฮู อามายาฮา อามายาฮูฮูโอ้โหและกำไรมาสองพันเจ็ดร้อยกว่าบาทนะเอาทุนมาแค่เจ็ดสิบหกบาทเท่านั้นเองเพื่อนๆ เออก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้แล้วกันนะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะเพื่อนและใครอยากเข้ากลุ่มวัฒนธรรมนะก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะอยากรู้เปอร์เซ็นต์การแตกหรือเวลาหรือเทคนิคดีๆในการเล่นนะก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะเพื่อนก็ลองทักมาถามมาดูแล้วกันนะเออ ก็ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนละกันเพื่อนก็บายบุยอามายาฮู มายาฮา มายาฮู